ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับ ก็ จะพามาดูการยกแผ่น ตอนหน้าฝนกันนะครับ ว่าจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับว่า ต้องเตรียมการอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ถนนเฉอะแฉะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ครับตอนนี้ก็จะมีรถเกตนะครับมาเกตหน้าดินก่อนนะครับ เอา หน้าดินที่เละๆนี่ออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ จะมีรถเกตมาเกตก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะปูแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กเพื่อที่จะให้ รถ บรรทุกซิกเมนต์เข้าได้นะครับ โดยที่จะไม่ให้ลื่นนะครับ แต่ก็ต้องมันก็ต้องลื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ก็จะเข้ายากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะถนนมันก็เละแล้วก็มีความยากลำบากอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนการยกแผ่นกันครับ นี่ครับนี่ก็จะเห็นว่ามีรถเกรดนะครับ มันจะมาเกรดหน้าดินออกก่อนนะครับ ก็คือถนนเนี่ยก็ค่อนข้างเละนะครับ ก็ มันเข้าหน้าฝนนะครับ ก็จะทำงานยากลำบากอยู่นะครับ ก็ต้องเอารถเกรดมาเกรดหน้าดินเพื่อเปิด หน้าดินที่เละๆนี่ออกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเอา แผ่นเหล็กมาปูที่ ช่องที่ซิกเมนต์จะเข้านะครับ นี่ก็จะเห็นสภาพแบบ เละมากนะครับ คือก็ทำงานก็หน้าฝนเนาะมันก็ลำบากอยู่ นี่ครับนี่ก็จะเป็นช่องที่ซิกเมนต์ จะเข้านะครับ ที่รถพ่วงจะเข้ามานะครับ ตรงนี้เราก็ปูแผ่นเหล็กไปแล้วนะครับ นี่ขนาดปูแล้วนะครับก็ยัง มีสภาพที่เละอยู่นะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ทำงานหน้าฝนก็แบบนี้นะครับ ก็ต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ นี่ครับรถพ่วงจะเข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ปูแผ่นเหล็กไป ประมาณ10 กว่าแผ่นนะครับ ตรงนี้ ปูแผ่นเหล็กไปประมาณ10 กว่าแผ่นนะครับ เดี๋ยวรถเกตเขาจะเกตเปิดหน้าดินทั้งหมดนะครับ เปิดออกนะครับ เพื่อที่จะให้รถ บรรทุกซิกเมนต์นะครับรถพ่วงที่จะเอาซิกเมนต์เข้ามานะให้มาได้ง่าย ๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนอย่างอื่นกันครับ ครับวันนี้ก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะต้องเตรียมเอา beam แล้วก็หัวหมูนี่ครับ ขึ้นไป ไว้ที่ segment นะครับเพื่อ ติดตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จะ รถก็จะเคลื่อนไปที่ด้านหน้าครับ ไปตรง center truss เมื่อกี้นะครับ เพื่อ จะได้เตรียมแขวนแผ่นนะครับ เขาจะยกอุปกรณ์ขึ้นไปติดตั้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป ถึงตัว main truss นะครับ ก็จะมีหัวหมูตัวนี้นะครับ ขึ้นไปติดตั้งก่อนนะครับ เป็นตัวที่ดึงบาร์นะครับ ดึงบาร์ด้านบน แล้วก็จะมี beam ตัวนี้นะครับ ตัวสีฟ้าๆนะครับ ขึ้น ไปติดตั้งที่หลัง segment ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาหัวหมูขึ้นไปก่อนนะครับ เนี่ยกำลังจะยกขึ้นไปนะครับ ก็หนึ่งก้อนก็จะมีทั้งหมด สี่ตัวนะครับ หนึ่งก้อนก็จะทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เนี่ยก็จะยกขึ้นไปอย่างนี้ครับสี่ตัวต่อหนึ่งก้อนนะครับ ต่อ segment หนึ่งก้อนนะครับ ไปติดตั้งด้านบนก่อนนะครับ พร้อมกับ beam ตัวสีฟ้านี่นะครับ ก็จะทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ทุกก้อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ รถเกรดก็เกรดหน้าดินตรงรถ segment ที่จะเข้ามาก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งรถ segment ก็คงจะเดินหน้าเข้ามานะครับ นี่ครับ กำลังจะเดินหน้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าจะถอยเข้าตรงนี้จะถอยเข้ายากเย็นแค่ไหนนะครับ ก็ มันลื่นนะครับแล้วก็มี รถเกรดไม่สามารถจะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแผ่นเหล็กเต็มเลยนะครับเขาปูแผ่นเหล็กเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าความยากง่ายการถอย รถเข้าไปจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ครับ เข้ามาก้อนแรกก็ติดปัญหาแล้วนะครับลงไปแล้วครึ่งล้อนะครับตอนนี้ ยุบเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องใช้วิธีเอารถมาดึงดันขึ้นนะครับ ก็ก้อนแรกก็เจอปัญหาแล้วนะครับก็ จมไปอย่างเงี้ยครึ่งล้อนะครับ ก็ค่อนข้างยากลำบากอยู่นะครับเพราะมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ
เดินหน้าไปก่อนได้ไหมครับ
แบบนี้ครับก็ต้องมาเอา รถที่ดันขึ้นนะครับไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็จะลองดันกันดูนะครับ อันนี้ก้อนหัวเพียนะครับก้อน หนัก60 กว่าตันนะครับ ก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะลองดันกันดูครับ เอานะครับขึ้นอยู่นะครับไปนะครับ โอเคครับไปได้นะครับขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะต้อง ตั้งลำถอยมาใหม่นะครับเพื่อไม่ให้ลงร่องเดิมนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ เริ่มถอยเข้ามาแล้วครับก้อนแรกนะครับ
ยาวเลยมันวิ่งมาทางนี้ก็ได้วินน่ะเป็นอย่าง
นี่ก็ ถอยเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ก้อนแรกนะครับ ครับตอนนี้ก็ เรากำลังเอาบีมใส่เข้าไปนะครับ ก็จะ ใส่บาร์ใส่น็อตใส่เพจนะครับล็อกให้แน่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการยกขึ้นไปนะครับ ก็จะเฉอะแฉะนะครับ ก็มีอุปสรรคบ้างนะครับทำงานหน้าฝนนะครับก็เป็นแบบนี้ครับต้องค่อยๆทำกันไปนะครับ ครับนี่ ก้อนแรกก็ยก ลอยขึ้นไปแล้วนะครับก้อนแรก ตอนนี้ยกลอยขึ้นไปแล้วนะครับก้อนแรก
นั่งไปเกรงไป ไม่มีงานใกล้ๆทางรถไฟก็
ครับก้อนแรกเราก็ยกขึ้นไปแขวน แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูก้อนต่อไปครับผมก็จะ ถ่ายดูทุกขั้นตอนนะในการยกแผ่นนะครับว่า ติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับถ้า ไม่มี อุปสรรคหรือติดปัญหาอะไรก็จะไวอยู่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูนะครับไปดูเรื่อยๆครับจนครบ13ก้อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะทำการทากาวกันนะครับ ครับนี้ก็จะมี คณะนักศึกษานะครับ มา เยี่ยมชมงานกันนะครับก็จะมีวิศวกรคอยแนะนำนะครับ แล้วก็จะเดินมาดูงานที่เรา ก่อสร้างอยู่นะครับ ก็มาเป็นหมู่คณะครับแบบนี้ครับ ก็จะมีวิศวกรคอยแนะนำนะครับ แล้วก็ จะมีวิศวกรคอยแนะนำนะครับ ก็ ให้คำปรึกษาให้กับให้คำตอบนะครับ นักศึกษาเทคนิคครับน่าจะ มาดูหน้างานของเรานะครับ ครับนี่ก็จะเป็นนักศึกษามาครับมาเยี่ยมชมงานครับ ก็จะมี วิศวกรของบริษัทเราครับ ที่คอยให้คำแนะนำนะครับ ครับด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีวิศวกรของบริษัทจะให้คำแนะนำ ให้คำตอบทุกคำถามนะครับ ก็มากันเยอะอยู่นะครับ ครับนี่เราก็ยกแผ่นมาถึงก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็ ยกจบแล้วนะครับ ไม่ติดขัดอะไรนะครับ วันนี้ก็ติดแค่ช่วงแรกเฉยๆนะครับ ที่ ถนน เป็นโคลนนะครับแฉะๆนะครับตอนนี้ก็ยกจบแล้วครับก้อนสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้เขาก็จะทำการ ทากาวกันนะครับ อันนี้ ยกก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ จบแล้วนะ13 ก้อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชม ชาแนลก็นำเสนอการยกแผ่น ซิกเมนต์นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาก็จะทำการทากาวกันนะครับ ก็ เคยได้ทำคลิปทากาวไปแล้วครับหนึ่งคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็มี นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ยกแผ่นกันทุลักทุเลอยู่นะครับก็มันแฉะมัน ฝนมันตกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆมานะครับ แต่ก็ยกซิกเมนต์เสร็จเรียบร้อยพอดีนะครับ ก็ ช้านิดหน่อยนะครับ ครับเอาไว้ดูกันคลิปหน้าครับ ว่าจะมีอะไรมาชมกันอีกนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องไก่พาชม ชาแนลด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีอะไรให้ชมอีกสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชม ชาแนลก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ